ตึงตึงตึง ประกาศ ขอให้นักเรียนที่ทำเงินหาย มารับเงินที่ห้องประชาสัมพันธ์เดี๋ยวนี้ด้วยค่ะ ประกาศ ขอให้นักเรียนที่ทำเงินหาย มารับเงินที่ห้องประชาสัมพันธ์เดี๋ยวนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ແນມທາງອື່ນແດ່ນີ້.